ภายหลังจากเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมาซึ่งเป็นสองเขื่อนหลักมีการเพิ่มปริมาณการระบายน้ำซึ่งเริ่มเพิ่มปริมาณการระบายน้ำตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะว่าสองเขื่อนนี้มีปริมาณน้ำใกล้เต็มความจุ จึงต้องมีการเตรียมการรับมวลน้ำก้อนใหม่หากเกิดฝนตกหนักลงมา ล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะสองเขื่อนหลักเพิ่มการระบายน้ำเป็นปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ยังคงควบคุมที่อัตราไม่ให้เกินสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ผลกระทบก็คือการปล่อยน้ำของสองเขื่อนหลักที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ระดับน้ำแม่น้ำวังที่ไหลผ่านตัวเมืองลำปางเมื่อเช้าเพิ่มสูงขึ้นประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ทั้งนี้ทางเทศบาลนครลำปางได้มีการติดตามสถานการณ์ของระดับน้ำอย่างใกล้ชิดและประเมินว่าระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจจะส่งผลกระทบล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำติดแม่น้ำวังในเขตตำบลเวียงเหนือได้แก่บริเวณถนนเลียบแม่น้ำวังบริเวณหลังวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามชุมชนท่านางลอยและชุมชนท่ามะโอเป็นต้น จึงมีการแจ้งเตือนประชาชนในจุดเสี่ยงให้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์แม่น้ำวังล้นตลิ่งโดยให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงขนย้ายทรัพย์สินมีค่าขึ้นสู่ที่สูงก่อนเลยค่ะสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านท่านต้องรีบเก็บนะคะไปในที่ปลอดภัยเพื่อลดความสูญเสียหากเกิดกรณีน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนและทางเทศบาลนครลำปางก็พร้อมให้การช่วยเหลือป้องกันภัยกับประชาชนอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะเห็นว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วแต่ว่าระดับน้ำในเขื่อนต่างๆเนี่ยที่เก็บน้ำเอาไว้ก่อนหน้านี้มันมีปริมาณสูงดังนั้นก็ต้องมีการพร่องน้ำลงสู่ด้านล่างเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ถ้าหากว่าเดี๋ยวจะมีฝนฟ้าตกลงมาอีก
อืม ใช่ค่ะ
ครับ